มันสิบ่มาแล้วหยอกไปหน้าเลย
เปลี่ยนเสื้อครับที่ไปหยัง
สวัสดีค่ะสวัสด
สูบน้ำนี่นะ
ี
ไหนไหน
มาไปจับปลาปะ
โอ้สูบน้ำทำไมจับมองไหนมา
ไหน
สวัสดีค่ะ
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 วีผมกันไหม
มีผมอีก
ไหน
โอ้ยไม่
ไหนข้าวบอซอยจุอะไรล่ะ
ฮะ
อืม
มีเงินเด้ออยู่เฮียนอยู่ทางไปมีเงินไปบ่
มีผม
บ่แม่นมาเบิ่งหมอลำไทยเด้อ
แซม
เอาเอาหน้ามารับแขกที่แขกมาเยี่ยมบ้านไหม
แซม แซมกูจะบอกว่าใครเอาไปแซม
โอ้ยบ่มีแนวกินแล้ว
ฮะ
อยู่ผู้เดียวเนาะ
อะไรกูไม่เอาไป
สวัสดีครับผม
อยู่ผู้เดียวกับผู้ใด
ฮะ
อยู่ผู้เดียวกับผู้ใด
ตอนแรกสวัสดีว่าได้ยิน
จักมันดีบ่ดี
บอกแล้วกูไม่เอาไป
ใส่ได้อยู่ลงคลิปบ่ไวไฟ
มีไวไฟบ่
มี แต่ว่าใส่ได้บ่บ่
โอ้ย
ว่าเขาจ่ายเงินวันนี้เดือนตอนนี้ได้ปะ
ต่างว่า
ได้ลงคลิปอยู่
ใส่ให้หนูเนี่ย
ศูนย์ อืมใส่ได้บ่เว้ยว่าให้ไปจ่ายเงินมันเลยเดือน
ใส่ใส่ให้หนูด้วย
ได้เงินตั้งหลายบ่หูไปจ่ายมันนี่
อันนี้จะใส่กันนี่จะลงจะลงคลิปใช่ไหมนี่
ก็อัน ก็บ่ได้ใช้เน็ตจักเที่ยเนาะอยู่นี่
ขอบคุณค่ะ
ใส่หยังกัน
ลงอยู่บ้านสว่างครับอยู่นี่ก็นอนเฉยๆไม่ใช่ไม่ใช่ที่อยู่
นอนเฉย
เอาไม่ใช่ที่อยู่แล้วอยู่
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
เอา ว่าแม่นที่อยู่คืออยู่ซั่นน่ะ
เอาก็อยู่อยู่อยู่เป็นบางมื้อนะส่วนมากไม่อยู่ ถ้าบอกว่าคนที่มาหาเป็นบ่ได้มาทาดอกนี่บ่ได้อยู่นี่ดอก
เอาส่วนมากสิไปอยู่ไส
อยู่พุ่น
อยู่ไส
อยู่พุ่นเลย
ๆหมดเลย
อยู่ไสอยู่บุญ
อยู่พุ่นอยู่บ้านสว่าง
มีแต่กล่องไงบอกบ่ออก
หลายใจ
ไลไอแล้วเนาะสิว่าจังไดเนาะ
มาบ้านเขามามายืมขากล่องเขาอีกครับ
เอาไปอยู่อะไรบ้านสว่าง
โอ้
เอาเอาเลยตามเต็มที่เลยครับจักสิว่าจังได
เอาขาไก่ขาลุมขางัวขาหยังเอาไปปาดหูงัวแม่
งัว
ย่างไว้
งัวเพิ่นเนาะ
โอ้ดี
ไหนไหนว่าฉลองสามหมื่นซับ
มาบ่ถือมือเด้
นี
นาสิมามื้ออื่นเนาะมื้ออื่นเขาเอาเครื่องมาไหมเครื่อง12ล้อมา
่ สีสลองสีสลองมืออื่นดีตัวนี้
เป็น โลงดีเย็นดี
นี่ครับแซมวิ่งก็เกือบร้องไห้แล้วนะ
หาเจอยังพี่หญิง
โทรศัพท์หายวะ
พี่ตามร้องไห้แล้วพี่ตามเอาไป นี่ครับคนขโมยครับ
นิ่งสุดเลย
จับตัวได้แล้วครับ
มากันเยอะแยะเป็นทีมแล้วนะพี่น้องเนี่ย เสียหมูก็มานะครับ
จับตัวแล้วครับนี่ครับ
จับตัวได้แล้วใครเป็นคนออกไป
คนเอาไปครับขับรถปิกอัพนี่มีการเบี่ยงทางด้วยครับหนีครับ
ดูมันหลายผมขี่ตามประท่านเลย
ทางนี้เยอะกว่าอีก
มาทางนี้ตัวรูหลายแม่นติ
ท่านเนี่ยรูมหลาย ไอ้
เจดมกับวิวด้วยเสียดมไปสุพรรณ
ดีแม็กโอ้ยเดียว
เออไปไปทำอะไรสุพรรณ
ดีแม็กตามพี่โก้ประท่านเลยว่ะ
ไปหาถ่ายคลิป
ไปทำอะไรสุพรรณ
ไปหาถ่ายคลิป
โอ
อุกไก่จัง
้ไปไกลเลย
เดี๋ยวก็มามืออื่นบ่
แล้วไม่ไปกับเขา
ไปหาครับผมถ่ายคลิปรถมันบ่ขึ้นไปอยู่
ถ่ายถ่ายผีอย่างเดียว
ถ่ายผีเนี่ยว่านเผาศพเข้าไปหมู่บ้าน
เนี่ยป้านันว่าบ่ได้เผาเมื่อกี้ตัวอีกแล้ว
เนี่ยเอาเอารถไถไปขับเล่นหน่อยดิ
กลับไปไหน
ขับเล่นมันแรงดี
สวัสดีเพื่อนๆผมแซมมิ่งครับวันนี้
หายร้องแล้วครับ
เจอโทรศัพท์แล้วนะพี่น้อง
อ่า
หลังจากโทรศัพท์หายมาสาม
เนี่ยนะคะ
เฮ้ยยางมาทางพี่นี่มันดำวะเนี่ยบ่เห็นตาเนี่ยบ่เห็นหน้าเลย
ชั่วโมง ฮะ
นำรู้จัก
อ้าวท่านจ๋า
เหี้ย
สวัสดีนะคะ
เสียงเริ่มมาแล้วพี่น้อง
เสียงเริ่มมาแล้วนะ
เสียงเริ่มมาหาโทรศัพท์เลยเสียงเริ่มมา
หาโทรศัพท์เจอเกือบแล้ว
กำลังฟื้นครับกำลังฟื้น
กำลังฟื้น
ฟื้นกับบริโนอน
โอ้ย ใส่ว่าสาวมาใส่
ผมว่ามีนะ
ไอ้แก้ว
เอามึเผาแล้วมันขึ้นไปเห็นหยังอีก
ฮะ
แทงไงลูก
บอยไปสูบน้ำเมื่อคืนเบิดคืนเลย
อ่ะสามสามหนึ่งสามเราคุยกับสาวไหน
ค่ะสวัสดีนะคะ FC ที่น่ารัก
โอ้ยเขาตัวซื่อๆดอก
เออแม่เหรอ
ทุกท่านเวลาท่าน
เกียร์มักสาว
เออ
สัปเหร่อนะ
งามครับ
มาคุยกัน
เสียดมมักตัวครับ
อ้าว
นี่ครับแซมวิ่งก็
ห้องน้ำมีนะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำให้กินเออเหลือตัวอะไร
เอ้ยยยยยย
เอ้ย
แซมวิ่งก็
เออบริการแขกเนี่ย
หาโทรศัพท์เจอแล้วนะครับ
เรื่องอะไรเนี่ยสำท่านสัปเหร่ออายนะพี่น้องนะ
แซม
อะดูแซมมึงดูอ่ะ ดู เอาโทรศัพท์มึงไปซ่อนแล้วโทษดู
นั่น
ดูเห็นไหม
ไอ้ไอ้ไอ้คนนั้นเป็นคนเอามาฝากไอ้ไว้กลายเป็นคนกลาย
เห็นไหม เห็นไหมนาน
บอ
นาน
เป็นไอ้
บอบอเอา
โทรศัพท์
นาน
สิเมาร่วมถ้าต้องเมาร่วมถ้าต้อง
อ่ะสรุปสรุป สรุปว่าโทรศัพท์หายเพราะใคร
ถ้าต้องแบบแบ่ง
มิ่งอ่ะ มิ่งไม่รู้เรื่อง
แบ่งแบ่งแบ่งเป็นพรรคพวกโจรอันนี้หัวหน้าโจรหัวหน้าโจร
เฮ้ยไอ้ผมคิดไอ้
หัวหน้าโจรอันนี้สาขาย่อยสาขาย่อย
ไอ้ผมคิด รับ รับของโจรรับของโจร
อ๋อ
เอาครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เป็นกันนี้ครับ
รับของโจร รับของโจรนี่หนึ่งสองสามสามสามท่านนี้รับของโจรนะ
โอ้ ที่แรกมันดัง
อ๋อ
ที่แรก
นี่
โอเมน
นี่นี่ไอแซมตัวยุยงนี่
โอ้ขอบคุณครับ
มั่ว ใคร เย่
นี่คุณคุณแม่ก็เห็นนะ แต่คุณแม่ทำเป็นบอกว่าไม่เห็น
นี่ อันนี้คือสมรู้ร่วมคิดสมรู้ร่วมคิด
ตอนแรกตอนแรกว่าจะเอารถอะไรคุณแม่เดินมาแอบข้างๆเลยยินไหมคุณแม่แอบ
เดี๋ยว เดี๋ยวปุ๊บ อันนั้นเงียบๆนั่นเงียบๆนั่นก็สมรู้ร่วมคิด มาถึงปุ๊บ มาถึงปุ๊บ
คนสมรู้ร่วมคิดนั่นน่ะนะ
นี่ล่ะ นี่ล่ะเอาหิ้งมาเอาไป เอาหิ้งเอาไปเอ๊ะ
เฮ้ยวางหมดแล้วใครเฉลย
นี่งูมาแล้วงูมาแล้ว
ว่าจะทำบาปไปก่อน
ก็เป็นกระบวนการนะพี่น้องเขาทำเป็นกระบวนการ
ถ้าพ่อเตะถ้าพอบอกมันปุ๊บมันทำเป็นแกล้งคุณทำเป็นหน้าบึ้งใส่คืนนี้
ห้องน้ำมันข้างบนไหม
แสดง
เสี่ยม
ครับ
ไอ้ยิ่งเอาไว้ขางประตูไหมมันกระดังติ้งติ้งมันเขาตัวทั่วไปมันมันดังท่านไหนก็กดรถเสียงตึ้ง
ได้ยินอยู่มันเขาว่านี่
นี่นี่คือเฉลยของคลิปที่แล้วนะคะทุกคน
ไอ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 ตอนที่ดังครั้งแรกอะไม่ได้กดเลยบอกเสียงอะไร
อันนี้คือแบบเรื่อง
ทีนี้มันก็ดับไป พอมันโทรอีกปุ๊บกดล็อกหน้าจอเลยป๊อกดัง
นี่เขาเผยความลับของเขาแล้วนี่ฟังเรา
เขาเผยความลับออกมา
มันอยู่ในกระเป๋ากางเกงกูตั้งนานเลยแซม
เอ
นี่
เออ
อ แล้วสรุปใครเป็นคนขโมยนี่
แกไปว่างไว้ทั่ว
นี่
รู้เลย
ทีบบัดนี้
เออ
เออ
ว่าแต่คนนั้น
น้ำ
ตั้งแต่ตั้งแต่มึงเดินมา
คนนี้
เฮ้ยโทรศัพท์หาย
น้ำนั่งไหนนะ
มันอยู่ในกระเป๋ากางเกงที่กูดูคลิปใช่ไหม
นั่งนี่
กินน้ำไหม
ไม่อยากให้มึงเปิดว่า
เย็นดีเนาะ
มันอยู่ในกระเป๋ากางเกง
เย็นดีบ่
อืม
โทรศัพท์ตัวเองก็
เย็นดีค่ะ
ไปไปนั่งกับลุงเหนียวไป
นั่งทับ
ถอดหมวกออก
เดี๋ยวใส่ผ้าเลย
ส่วนมากบ่ค่อยได้อยู่ดอก
นั่งนี่กับลุงเหนียว
นั่งได้หมด
มาเอามานั่งนี่เนาะ
ไปหาเหตุการณ์เฮ็ดงาน
นั่งนี่ เดี๋ยวนี้ของของเขาละ
อะอันนี้อันนี้สร้างไว้ให้ไผอยู่
สร้างไว้ฉันนอนซื่อๆนี่
นั่งนี่ก็เนี่ยเด้อ
คนบ่ค่อยอยู่ครับ
คนบ่ค่อยอยู่
เอาไว้เอาไว้ผีอยู่
คือไปตาดมมาแหละผีอยู่ไปเบิ่งโลดผีมีแต่ผีอยู่ว่าซั่น
ที่นี่บ่
แม่นเด้อ
ที่นี่บ่นี่
นี่เด้แถวระเบียงนี่ยามมื้อคืน
ที่บ่นี่ออกกำลังกาย
ตาดม
งามเนาะ
ออกกำลังกายบ่
เสียว่าจะได้ก็ตามนั่นล่ะ
ออกกำลังกายที่เลย
เสียแก่ตายดีที่สุดแล้ว
ตะดมคิดตัว
โอ้
คิดตัดเลยวะ
สับไปเลยครับ วันนี้เอาเด็กมาซุกอยู่ไหมนี่
มีดอก
ไหนตะดมว่าสับเลยชอบเอาเด็กมาซุกไว้
โอ้ยเนาะ
ใส่ไง
ใส่
ไม่ไฟ
ชอบมาซุกเด็กไว้ นี่ครับแซมมิ่งก็เกือบร้องไห้แล้วครับเมื่อกี้อื้อมีคนเฉลยบอกก่อนไม่งั้นมันมันมีการแสดงว่าทำหน้าบึ้งใส่ทำเป็นแบบโกรธอะไร
ได้บ่
เอาโทรศัพท์หมอไปเนาะหมอก็จะให้แล้ว
ดำดำ
น้องเสียม
ไอหัวใจของแซมวิ่งเลยนะโทรศัพท์นะ
อัน อิหยังก็ อิหยังก็ดำเอกคือประมาณนั้น
เอก
ดับอีก
ขาดทีมงานไม่ได้ดำทีมงานที่มาเมื่อนั้นก็มาสาม
ค่ะ ทีม
วันนี้วันนี้มาเยอะกว่าสามไง นี่ตัวแทนเอกดั้มซิ่ง
ตัวแทน
เอกไปทางไหนพวกนี่เอกไปใส่ของนี่
มาหลายคนนะคะวันนี้
ไม่รู้ พาเมียไปไหนดอก
เสี่ยหมูก็มาน้องมิ่งก็มานะคะเนี่ยน้องมิ่งสุด
ผมมีงานเผาบ่
โอ้ยเมื่อวานนี่เด้
สวยก็มานะพี่น้องนะ
น้องมิ่งดั้มซิ่งค่ะ
น้องมิ่งสุดสวยก็มาแล้วก็มีอาฮิงอ่ะอันนี้หัวเรือใหญ่นะพี่น้อง
คือบอกมาหลายมันคือว่าไปหาไปเยี่ยมน้อง
นั่งหนัง
น้องนุ่นน้องหยังไปตะเลิดไปหน่อยเดียวเอง
มันไม่หน่อยเดียวหรอกเกือบเกือบไปเมืองนู่นเลย
หกสิบโลเอง
หกสิบโล
หกสิบโล
ใส่เข้ามาหน่อยเดียว
เอาไปครับผู้ดี
เอามันก็มีสิทธิ์ก็กันเนาะแม่นบ่
โอ้ย
นี่ทางนี้มีสิทธิ์กว่าอีก
มีสิทธิ์ก็กันเลย
เฮาทายมันทายเฮามันบ่ขึ้นดอกไปทายคนดังเขาพุ่นอีหลีไปทายจังได๋ก็ขึ้นดอก
นี่อยากสับเลยอยากรู้ว่าสับเลย
ไปไลฟ์ปะนี่เขาก็สิปิดบ้านหนี้ตัวเนาะ
ไปอุดหนุนโดนยางน้ำเขา
อยากรู้ว่าสับเปลือเอ่อซ่อนเด็กไว้ตรงไหนตรงไหนนะเลย
สวัสดีครับ
บ่มีดอกแต่ว่าแนะนำนะแนะนำอย่าให้ไปพุ่นแหละไป
มา เห็นเห็นข่าวว่าสับเปลือซุกเด็กไว้
สวัสดีค่ะ
นอนกับเด็ก
เสียงเองไปในห้องน้ำบ่
อย่า
แซมพี่หลอกนะมึง
อย่า
เอาไปใช้ระบาด
มันบ่แม่นของน้ำแม่นของนอนเลยเสียม
นอนเจ้า
เอายังไปเบิ่งวะ
ไปแล้วแซมวิ่งสำรวจแล้วบาดนี้ได้โทรศัพท์
ได้โทร
ผีหลอกนะมึง
ถ้าได้โทรศัพท์น่ะลงคลิปก็ลงก่อนเพื่อนดิ
พาดูเอง
แซมแซมแซม
ทำไมให้เร็วหรือวะ
เอาเสียงผู้สาวไว้ได้นี่ไป
นั่นเดี๋ยวอ่ะไม่ได้นี่เนี่ยครับคนเฉลย
ทำไมให้เร็วแต่
คนเฉลยคือคุณพ่อนะฮะ คุณพ่อเฉลยเร็วเกินไป
รู้ต้นรู้ต้นที่ว่าไงอะ
ตอน ตอนแรกมันก็เดินแบบลงมาแบบหัวเราะยิ้มยิ้มอยู่
มันจะไปยังไงมันมีแนวบอกอยู่บ่ไทย
พอบอกมันปุ๊บ
ฮะ
เอาก็บอกไปที่ละ
มันก็ทำเป็นหน้าบึ้งใส่ครับทำเหมือนโกรธ
บอกว่าไง ฮะ
สวัสดีครับ FC ก็ว่าไปตัว
สวัสดี FC ทุกคน
ทำข่าวเนาะ มันก็เป็นตัวตรง
มันหลายสองโพดแม่กี่บาทจะไหนโอ้ตาย
เอาตายแล้วตายแล้วเอา
ไทยบ่มีปัญหาหรอกไทยแต่ว่าไปลงมาตั้งซื้อคลิปเขาสิตั้งไว้จังไดดี
อุ้ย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 ทุกคน
นะ
อีกไว้
เอ
เอามาเอามา
อ
ของดีด้วยนะคะ
ของดี
ในของดีโอ้
นี่ครับ
นี่ของดี
ซ่องครับซ่อง
ก็
อยากกันยุง
โอ้ของดีท่านสัปเหร่อยากันอยู่
โอ้มันจะเสียวซ่องมาให้
โอ้ยอยากกันอยู่แต่มาแต่หน้ามันมาได้ยังมา
สิไปไถหยังเดี๋ยวนี้เอาเขาปลูกเขากันเบิดเหรอโอ
ถ้าไทยหลังบ้านไทย้ นี่ก็เลี้ยวแล้ว
หมูสมรู้ร่วมคิดนี่
เกือบเกือบร้องแล้วพี่น้อง ถ้าคุณพ่อไม่เฉลยนี่โอ้โหนั่งเหงาหงอยเป็นหมาไก่เป็นหาเลยทีนี้
บอกพ่อใหม่แล้ว
มา
มาไก่เป็น
มาในรถทำหน้าทำหน้าแบบไหนมาในรถน่ะ
นะมาในรถมันก็กวนแบบมึงเปิดตรงนู้น
บ้านนี้คือ
เปิดตรงนู้น
มีตลาดซุมือเลยนี่
คนกระเป๋าคนนู้นคนนี้
มีตลาดทุกมือ มีตลาดทุกมือ
ซุมือ
ตลาดทุกมือเงิน
มันน่ามันอาจจะเป็นอำเภอเนาะ
วันนี้วันนี้ วัน วันนี้ทำไมมันไม่เหมือนวันนั้นล่ะ ต้มไส้หมูรออะไรแบบเนี้ย
ก็วันนี้
มื้อนี้นอนกำลังตื่น
อืม เมียขึ้นกับบริโนอน
นอนซุกดิ่งมาเนาะ
ไปไปซื้อมากัน
ไปซื้อที่ละบ่มีเงินเลย
ไปคนยามเลย ไปคนยามเลย
นี่ ไปคนกับพ่อพ่อพ่อยี่สิบบาทดอก
เอาไปเอาในธนาคารมา
อีนี้
เอาไว้กับเด็กไหมล่ะเนาะ
ธนาคาร ปิดเบิดแล้วปันนี้
เอ้ยตู้เอทีเอ็มมี
มุก
ยี่โอนได้ไม่เป็นไร
อันนี้มาไถเงินเพิ่นมาเลย
เออ
ใช้เงินโอ้ทีมงานปลาเหลาครับปลาเหลา ถ้ามาเช้าโทรหาเซเบียแต่เช้าเนี่ยได้ไปด้วยแล้วนี่
อืมก็บ่ส่วนไปดอกเสีย
ไม่ชวนได้เซเบียบอกอยู่ว่าจะ
ก็เว้าสั่นแหละมันไปในเครื่องห้างน่ะมันเว้าได้เบิดเลยอะอีนี้มันเว้าในเครื่องห้างน่ะมันเว้าได้เบิดเลยอะ
สองร้อยสกิน
นี่ครับสับเรือว่าเบิร์นเซเบียครับ
ค่ะ
แต่มันเฮ็ดช่องมา
เอาเรา
มันแต่แต่เสียดมมันก็บ่เคยเอิ้นจักเที่ย
แล้วพบกันใหม่ช่วงหน้านะคะทุกคน
เอ๊ะเนี่ยครับเซเบียฟัง
สวัสดีค่ะ
เราพื้นแล้ว
เออฟัง
ฟังเซ